ในช่วงปีใหม่แบบนี้หลายๆคนก็อาจจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับ แล้วก็กลายเป็นคลิปไวรัลที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เหมือนกัน คลิปวิดีโอที่ถ่ายขึ้นที่หน้าทางเข้าหมู่บ้านที่หนึ่งบริเวณป้อมรปภ.
ค่ะ
เขาก็จะมีกล่องของขวัญเรียงยาวเลยเป็น 10 10 10 กล่องเลยเขาเอาไปมอบให้กับรปภ.พนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านแห่งนี้
อืม
ผู้สื่อข่าวก็ไปตามต่อเลยว่าเอ๊ะมันเป็นที่ไหนกันแน่จากตามภาพที่มีการแชร์กัน
ค่ะ
ก็ไปที่หมู่บ้านพัดสอน2อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีปรากฏว่าก็ไปเจอจริงๆหนึ่งในลูกบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านพัดสอน2อยู่มา15 ปี พี่ๆรปภ.ที่เนี่ยดีมาก
ค่ะ
รปภ.ชุดนี้เนี่ยเป็นทุกอย่างจริงๆสัตว์เลี้ยงหลุดแมวหมาหลุดก็ตามหาให้งูเข้าบ้านก็มาจับให้
ค่ะ
ไฟไหม้ก็รีบประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝนตกน้ำท่วมดูให้เมื่อก่อนมีโจรเข้าบ้านก็ไปช่วยจับโจร
อืม อา
มันเป็นมากกว่ารปภ.แล้วมันเป็นเหมือนญาติพี่น้องแล้วอยู่บ้านหลังเดียวกันคอยดูแลบ้านให้กันและกันเป็นอย่างดีแล้วก็เลยต้องตอบแทนไง
อืม ค่ะ